ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาพี่น้องมากรีดยางยามเช้าครับ นอนหลงครับพี่น้องครับ กรีดยางมือเดียวพร้อมครับ มือหนึ่งจับกล้อง นอนหลงครับ มื้อนี้ก็เลยต้องมากรีดช่วงเช้านะครับ หว่างตีใดล่ะ แปลงนี้ผมเคยกรีด 6 ทุ่มนะครับ แต่ว่ามื้อนี้มันนอนหลง เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ เหนื่อยเพลียนะครับ เปลี่ยนเวลานอนพร้อมนะครับ ไปธุระทุรังนะครับ เลยต้องเปลี่ยนเวลากรีดนะครับ เปลี่ยนมาเป็นกรีดยามเช้าครับ ช่วงนี้ก็เวลาประมาณสิ 7 โมงนะครับ ก็กรีดคือเก่านะครับ สวยก็กรีด เฮ็ดจั่งใดนะครับ นอนหลง ก็เลยอยากเปรียบเทียบประสบการณ์ของผมเองนะครับ ในการกรีดหัวค่ำกับกรีดช่วงดึกๆ เพราะว่าช่วงเช้าๆ จั่งซี้นะครับ บ่แม่นช่วงดึกๆ ช่วงเช้าๆ ว่า <coughs> มันสิเป็นจั่งใดนะครับ มันสิ ถ้าผมเคยเฮ็ดมานะครับ ที่ผมเคยเฮ็ดมา ผมเปลี่ยนเวลากรีดนะครับ อย่างยกตัวอย่างผมสิไปธุระยามเช้าจั่งซี้ ของมื้อใหม่นะครับ ของมื้ออื่นนะครับ ผมเปลี่ยนเวลามากรีดจัก 2 ทุ่มจั่งซี้ ผมกรีด 2 ทุ่มมื้อนี้นะครับ เพราะว่าตอนช่วงเช้าผมสิไปธุระจั่งซี้นะ ผมเคยเฮ็ดอยู่ ผมมากรีดตอนหัวค่ำซะนะครับ ผลสรุปนะครับ ยางมันบ่ออก จากที่เราเคยกรีดดึกๆ นะครับ กรีด 6 ทุ่ม ตี 1 อย่างนี้นะ ผลสรุปก็คือยางมันถอยนะครับ คันเรากรีดหัวค่ำ บ่ฮู้ว่ามันเป็นหยังนะครับ ด้วยสาเหตุอิหยังหลายๆ อย่างของอยู่ในตัวยางเขาน่ะเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ฮู้นำเขา กรีดยางมือเดียวครับ แต่ว่าคันกรีดหัวค่ำนะครับ บ่ออก แต่ว่าคันเฮานอนหลง จากที่เฮาเคยกรีด 6 ทุ่มจั่งซี้ เฮานอนหลงซะ มากรีดจักตี 3 ตี 4 จั่งซี้นะครับ ยางผาออกอยู่เด้พี่น้องนะครับ คันเฮามากรีดตี 3 ตี 4 ก็เคยกรีด 6 ทุ่มจั่งซี้นะ โอ้ย กรีดยางมือเดียวพี่น้องเอ้ย ยางต้นใหญ่ครับ ตอก็หลาย ตุ่มก็หลายพี่น้องเอ้ย ต้นออกต้นบ่นะครับ พี่น้องก็คงสิฮู้อยู่ดอกเนาะ พี่น้องเกษตรกรเฮาก็เดิน โอ้ หน้าต่ำกรีดจั่งใดเด้อบัดนี้ มือเดียว โอ้ ถูๆ ไถๆ ไปนี่แหละครับ เอา เอา ถืกถ้วย ถืกถ้วย พี่น้องก็ลองสังเกตเบิ่งเด้อครับ นะครับ คันเฮากรีดช่วงหัวค่ำ เคยกรีดดึกๆ แล้วไปกรีดหัวค่ำจั่งซี้ ยางมันถอยเด้พี่น้อง เพราะว่าเคยเฮ็ดหลายเทื่อแล้วนะ ของพี่น้องก็บ่ฮู้ว่าสิคือกันบ่นะครับ โอ้ย เอา เดี๋ยวครับ ออกตรงหัวออกท้ายนะครับ ยางเฒ่า อันกรีดหัวค่ำนะครับ ผมว่าลดเกือบครึ่งหนึ่งพุ้นเด้นะครับ ลดเกือบ 50 เปอร์เซ็นต์พุ้นละ ขี้ลายก็ 30 เปอร์เซ็นต์ เอา น้ำยาง ผมเคยเฮ็ดมานะครับ โอ้ แต่ว่าของพี่น้องบ่ฮู้ว่ามันสิเป็นคือกันบ่เท่านั้นล่ะนะครับ ได้ก็ทดลองเบิ่งเด้อพี่น้องนะครับ มันประสบการณ์ที่สอนเฮาดอกนะครับ ทดลองหลายๆ อย่างเบิ่งนะครับ ว่าการเฮ็ดงานในสวนยาง ปัญหามันมีร้อยแปดนะครับ บางอย่างยางบ่ออก เฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นว่ามันเป็นหยังจั่งบ่ออก ลางเทื่อก็เด่นเนาะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อเฮาก็ฮู้ ลางเทื่อเฮาก็บ่ฮู้นะครับ มันก็ ผู้ฮู้ก็หลาย ผู้บ่ฮู้ก็หลายครับ เรื่องยางนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้นะครับ เรียนรู้การเฮ็ดหยังต่างๆ นะครับ ใบก็โลนหมดเลยเด้พี่น้อง ทั้งพี่น้องใบโลนบ่น้อนะครับ อึบ โอ้ ไหลดีครับต้นนี้ กำลังเปิดใหม่ เปลี่ยนหน้าขึ้นมาใหม่ครับ ก็อย่างผมว่าล่ะครับ คันหลงกรีด นอนหลงนี่มากรีด เคยกรีด 6 ทุ่มแล้วมากรีดตี 3 ตี 4 ตี 5 นี่ ผมว่ายังออกดีอยู่เด้ แต่ว่าคันเฮาสิไปธุระแล้ว ไปธุระยามเช้า ไปกรีดเอาช่วง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี่ยางบ่ออกครับ ยางหลุดแน่นอนนะครับ พี่น้องก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ <laughs> คันบ่เชื่อ เอา ถึงแล้วครับ จอดกันแล้ว จบแล้วนะครับ มื้อนี้แล้วเรียบร้อยครับ ตอนนี้ประมาณ 7 โมงนะครับ แล้วเรียบร้อย โอ้ย พี่น้องเอ้ย ซั่วสิแล้ว นอนหลงครับ มื้อนี้นอนหลง ก็อากาศก็เย็นแน่อยู่ครับ ช่วงเช้ามื้อนี้นะครับ ก็พู้นครับ สวนยาง แม่บ้านเพิ่นก็บ่ทันแล้วครับ เดี๋ยวสิไปลัดเพิ่นเบิ่ง อยากมืดแน่นะครับ เพราะมันยังเป็นช่วงเช้า เกือบสิ 7 โมงแล้วล่ะ แต่ว่าก็มืด ตะเว็นก็ขึ้นแล้วครับ พู้นแดงจึ่งขึ่งอยู่ทางพู้นนะครับ ฟากป่ามัน ฟากอันใดพู้นก็เป็นภูเขานะครับ ติดชายแดนอยู่ทางพู้นละ ก็ปีนั้นเขมรยิงกันนะครับ กับไทย <laughs> เสียงบุบบับตุ่มต่ำ พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านแฮงนะครับ ไฟลูกปืนแดงวูบวาบวูบวาบนะครับ พาลูกพาเต้าอพยพหนีนะครับ ย้านนะครับ ย้านลูกปืนมาตกใส่หน้าผาก ตกใส่โปรตีนยังไงได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ <laughs> แม่บ้านเพิ่นกรีดนะครับ เบิ่งลีลาเพิ่นจักหน่อยครับ หน้ายางเพิ่นก็ประมาณนั้นนะครับ กรีดกันสองเท่านะครับ นี่ก็ช่วงนี้เป็น 251 ครับ มันก็ 251 รู้สึกว่าสิเปลือกแข็งกว่า 600 ของพี่น้องเป็นคือของผมบ่นะครับ ของที่ผมเฮ็ดงานอยู่นี่นะครับ เปลือกแข็งกว่า 600 เลยนะครับ มันเป็นแนวใดดอกนะครับ ใส่ปุ๋ยก็ใส่สูตรเดียวกัน โฮบใส่กันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นปลูกอยู่ในแปลงเดียวกันนะครับ ก็คุยกับพี่น้องซื่อดอกครับ เรื่องเปลี่ยนเวลากรีดนะครับ เพราะว่านอนหลงมื้อนี้นะครับ <laughs> ก็เลยต้องมากรีดตอนเช้า ผมก็ยังเชื่อว่ามันสิออกปกติอยู่ครับ เพราะว่ากรีดตอนเช้านะครับ แต่ว่าคันกรีดหัวค่ำ บางเฮาไปกรีดหว่าง 2 ทุ่มนี่ ให้มันแล้วหว่าง 3-4 ชั่วโมง เฮาเคยกรีดนี่แล้วหว่าง 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 ผมบ่ออกครับตัวนั้น เพราะว่าเคยเฮ็ดมาแล้วนะครับ ก็จั่งใดก็ฝากพี่น้องไว้แหน่เด้อนะครับ ก็เอาคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับผม มาคุยกับพี่น้องเรื่องเปลี่ยนเวลากรีดซื่อๆดอกครับผม สวัสดีครับ